สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาดูเรื่องโซชิล เหมือนจะเป็นเรื่องเก่า แต่ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับบางท่าน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ผมว่าจำเป็นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าบางท่านก็น่าจะได้ความรู้ติดติดกลับไปบ้างนะ น่าจะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเนื้อหากันก่อนละกัน โซชิลอยู่ที่ตรงนี้ มีทั้งหมด แปด แผ่นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปด สามารถใส่คละกันได้ แต่ถ้าอยากได้เอฟเฟกต์นะครับ ต้องใส่ชนิดเดียวกัน สาม แผ่น ห้า แผ่น และ แปด แผ่น โดยที่ถ้าคุณใส่ แปด คุณจะได้เอฟเฟกต์ของ ห้า และ สาม ไปด้วย ถ้าใส่ ห้า ก็จะได้เอฟเฟกต์ของ ห้า กับ สาม ดังนั้นใส่ แปด แผ่น รับเอฟเฟกต์ สาม ห้า แปด เจ๋งสุดๆ นะครับ อ่ะ ณ ปัจจุบันเวลาคุณเล่น นะครับ เวลาคุณเล่นเกม Blade Soul เนี่ย จะกระโดดข้ามมาหรือจะเก็บเลเวลมาเรื่อยๆก็ตามแต่ คุณจะมี Soulshield แค่พอใช้นะครับ สีฟ้าสีม่วงว่ากันไป พอเลเวลคุณทำตันละอ่ะเลเวลหกสิบตันนะ ไปฮงมูลต่อฮงมูลเจ็ดแปดอะไรเนี่ยครับ เริ่มเข้าสู่การฟาร์มหาของเมื่อไหร่ ผมจะแนะนำว่า Soulshield ชุดแรกที่คุณที่คุณควรฟาร์มหามาใส่โดยเฉพาะเจาะจง ให้เปลี่ยนเป็น Soulshield สีส้มเลยนะครับ Soulshield สีส้มเนี่ยตอนนี้จะมีทั้งหมด ห้า แบบ นะครับ ก็คือ หนึ่ง กระจอกสุด ราตรีบรรพการ สอง อีกา สาม พายุดำ สี่ แทชอน ห้า ซาฮวา ไล่ไล่ระดับกันไป การที่คุณจะหา โซชิลราตรีบรรพการเนี่ยไอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาคุยกันก่อน เรื่องโซชิล เรื่องชื่อเรียก เพราะบางคนยังสับสนนะครับ อ่ะโซชิลตัวนี้เรียกว่าราตรีบรรพการ ภาษาปากจะเรียกโซชิลเต่า อันนี้เป็นอีกา ภาษาปากก็อีกา อันนี้พายุดำ ภาษาปากเป็นจูเลีย อันนี้เป็นแทชอน ภาษาปากก็แทชอน อันนี้ ซาฮวา ภาษาปากเป็นซาฮวาบ้าง พระพันปีบ้าง อุทยานบุพาพิษบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโซชิลก่อนจะถูกแกะออกมา มันจะอยู่ในกล่อง ชื่อมันจะเป็นกลาง เรียกปุ๊บเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าคุณแกะมันออกมาปุ๊บ มันจะกลายเป็นชื่อจำเพาะของแต่ละอาชีพ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลามีใครมาถามผมว่าพี่ผมใช้โซชิล และคุณพูดชื่อโซชิลของคุณที่เป็นอาชีพมาเนี่ย ผมจะเหวอไปเลย เพราะผมจำไม่ได้หมดทุกอาชีพนะครับ เพราะว่าโซชิลเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า แบบสีส้ม แล้ว อาชีพมันจะมี สิบ หรือ สิบสอง อาชีพเนี่ย แล้วแต่ละอาชีพมันก็มีชื่อเรียกต่างกันอีก ดังนั้นโซชิลว่ากันตามตรงมันมีชื่อเรียกกันร่วม หกสิบ ชื่อนะครับ เพราะอะไร อันนี้ เนี่ย อันนี้เฉพาะ Blade Master นะ ถ้าเป็นเต่าแกะออกมาเป็นดาบดารากะ อีกาแกะออกมาเป็นฟ้าแลบ พายุดำแกะออกมาเป็นพเนจร แทชอนแกะออกมาเป็นประกายดาบ ซาฮวาแกะออกมาเป็นดาบโปรยปลาย เนี่ยเฉพาะ Blade Master ก็มี ห้า ชื่อแล้วสำหรับ ห้า Soulshield ไหนจะมีกันเป็น สิบ อาชีพนะครับ ดังนั้นผมจำไม่ได้หมดอะว่าว่าอาชีพว่าใครใส่ Soulshield อะไรอยู่ ถ้าอยู่ๆคุณพูดชื่อ Soulshield มันมานะครับ ดังนั้นอย่างน้อยๆถ้ารู้ข้อมูลว่าคุณอาชีพอะไรใส่ใส่ Soulshield อะไร ผมอาชีพ Soul Fighter ใส่พายุดำใส่จูเลียอะไรอย่างเงี้ยก็พอคุยกันได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ชื่อกลาง ตรงนี้ชื่อจำเพาะอาชีพให้เข้าใจตรงกันนะ Soulshield เต่า ถ้าคุณอยากจะมี Soulshield เต่า คุณก็ต้องไปฟาร์มที่แอ่งน้ำสวงสวรรค์ให้ได้ลูกพีช
천도로 교 환할 수 있는 물품이 많으니 천천히 살펴보시죠.
ลูกพีชเนี่ย พีชสวรรค์ นะครับ จะเอามาแลก
아 니, 허리 아프니까 빨리 봐주세 요.
โซชิล เต่าได้ครบเซต หนึ่งถึงแปด เลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่า
아이고, 허리 야.
แอ่งน้ำสวงสวรรค์อยู่ไหน ดูตัว M แล้วก็ไปที่ซอรัก แล้วก็มาที่ เอ้ยไม่ใช่ ไปที่คอนวอน แล้วก็มาดูที่นี่ ตรงนี้ บางคนจะไปไม่ได้ เพราะ quest ยังไม่ถึง ถ้า quest คุณถึงแล้ว มันกดตัว J จดหมายเข้า มันจะมีจดหมายแนะนำให้เราไป เอ่อ ไอ้น้ำสวงสวรรค์นะครับ พอไปที่นู่นคุณจะฟาร์มของที่ใช้ลูกพีชได้ทั้งหมด
천도로 교 환할 수 있는 물 품이 많으니 천천히 살펴 보시죠.
ซึ่งก็มีโซชิลเต่ารวมอยู่นี้ด้วย กรณีนี้ผมจะพูดแต่โซชิลเต่านะ
아니, 허리 아프니까 빨 리 봐주세 요.
เอ้ยเรื่องโซชิลอย่างเดียวเรื่องอื่นผมไม่พูดนะครับ แต่ถ้าถ้าคุณสามารถฟาร์มโซชิลเต่าได้ไม่ยาก โอเค คุณจะเอาโซชิลเต่าแปดแผ่นมาใช้ก่อนก็ได้
아 이고, 허리야.
นะ แต่ถ้าถามผมอย่าเลยเสียเวลาให้คุณมาที่นี่ดีกว่า ให้คุณไปเกาะตะวันพบจันฉาย แล้วไปฟาร์มเหรียญดอกไม้แสงจันทร์ เอาเหรียญดอกไม้แสงจันทร์มาแลกโซชิวิกาแปดแผ่นมาใช้ดีกว่า ดีกว่ากันเยอะนะครับ ระยะเวลาในการฟาร์มอาจจะช้ากว่า แต่โซชิวิกาใส่ได้นานกว่าและก็ดีกว่าด้วย เกาะตะวันพบจันฉายอยู่ในเขตซอรัก ทางขวาล่างตรงนี้ ถ้าใครมาไม่ได้ยังไม่เคยมาให้ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีจดหมายเชิญไปที่นั่นเช่นกัน กดตัว J เช็คบ่อยๆ จดหมายเข้านะครับ แลกมาแล้วใส่อีกา อ่า ถ้างั้นทำไมอ่ะทำไมระยะเวลาในการฟาร์มพอๆกัน ทำไมผมถึงแนะนำให้ใส่อีกาไม่เอาเต่า กดตัว I เช็คดูนะครับ ผมเอาทำให้ดูแล้ว อันนี้เทียบจาก Blade Master ถ้าคุณใช้โซชิลเต่า ไหนมาดูเอฟเฟกต์เมื่อสามเซต พายุดาบวังวนสมุทรคามอัตราความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอีกา วังวนสมุทรคามอัตราความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมลด cooldown อีก สามสิบ เป็นไง ดีกว่าไหม ใช่ไหมล่ะ เอ่อ พายุดาบ แล้วก็ มาดู ต่อไปเป็นจูเลียนะครับ จูเลียเนี่ยเราเอาเอาแค่วางบนสมุทรคามก็พอนะ จูเลียวางบนสมุทรคามเพิ่มเป็นสามสิบห้าละนะครับพอเป็นแทชอน วางบนสมุทรคามห้าสิบ โปรยอ่าพอเป็นอ่า พระพันปีก็จะเป็นหกสิบห้านะครับ โซชิลเนี่ย เป็น ไอเทม ชุดเซตนะครับ ระดับต้นๆของเกมนี้ที่ส่งผลต่อตัวละครเราอย่างรุนแรงนะครับการเปลี่ยนโซชิลเซตหนึ่งไปอีกเซตหนึ่งแบบแปดต่อแปดเทียบแปดต่อแปดเลยนะ พลังโจมตีของเราจะสูงขึ้นมาก มาก สิบถึงสิบห้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางอาชีพนะครับดังนั้นถ้าถ้าสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยน วิธีเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากแปด เป็น ชุดใหม่สามชุดเก่าห้า อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่ห้าชุดเก่าสาม หรือแล้วก็เปลี่ยนเป็นแปดจะเอาแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณไม่พร้อม คุณก็รอเก็บทีเดียวให้ได้แปด แล้วก็ใช้ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ สำหรับ option option ที่อยู่ในโซชิล ถ้าถามผม นะครับเอาในความคิดของผมนะ ขอให้มี critical ถือว่าเจ๋ง และไม่เอาหลบหลีกทุกกรณีโซชิลผมต้องไม่มีหลบหลีกผมเกลียดหลบหลีกเพราะหลบหลีกมันหลบไม่ได้เกมนี้มันไม่เห็นจะหลบอะไรได้เลย Assassin ยังหลบไม่ได้เลยนะครับขนาดค่าหลบหลีกมหาศาลขนาดนั้น ดังนั้น โซชิลที่ผมเลือก ขอให้มี cri และในนั้นต้องไม่มีหลบหลีกจะเป็น cri อะไรก็ได้แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆขอไม่มีหลบหลีกในนั้นผมก็เอาอย่างเช่นบล็อกป้องกันเงี้ยผมก็เอาละบล็อกแม่นยำเอาแล้วเดี๋ยวผมไปตียัด cri เอาที่หลังได้ไอของพวกนี้ไม่ยากนะครับ เอ่อ status อืมเมื่อแต่งโซชิลออกมาแล้วเนี่ยแม่นยำเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบวกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่จำกัด นะครับแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นอ่า Blade Master ด้วยผมจะต้องมี auto block อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นคือฟรีนะครับประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปไปดูโซชิล ถัดมา ถัดจากอีกาก็จะเป็นจูเลีย โซชิลจูเลียคุณจะใช้ปีกวายุทมินแลกได้ไม่มีเงื่อนไขในการแลกเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแลกได้เลยถ้าคุณมีปีกวายุทมิน ปีกวายุทมินก็ได้จาก dungeon ต่างๆนะครับแล้วก็ dungeon รายสัปดาห์หรือคุณอาจจะมีโอกาสไปลงจูเลีย แล้วก็ได้โซชิลจูเลียมาใช้ถ้ามา drop อาชีพของคุณนะ ถัดไปโซชิลแทชอนโซชิลแทชอนก็เกือบจะดีสุดแล้วใน patch นี้ ปัจจุบันยังใช้ได้ดีอยู่ ก็มีผู้เล่นชั้นนำจำนวนมากที่ยังใช้โซชิลแทชอนแปดแผ่น เพราะว่าโซชิลซาฮวาพระพันปี มันยังไม่ลงตัวนะครับ คือโซชิลเป็นอะไรไม่รู้อะเวลาจะออกชุดใหม่มันชอบติดลมหลีกมานะครับ พวกเราก็ไม่ต้องการกันหรอก เดี๋ยวมันจะมีสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ใช้กันนะครับ แบบว่าทำไมถึงไม่ใช้ใช้ไปก่อน เออ แบบมีลมหลีกก็จะใช้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลเพราะอะไร อ่ะ แทชอนนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองแลกได้เลย ถ้าคุณมีปีกแทชอน เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์เบอร์สามกับสี่จะแลกได้ต่อเมื่อต้องผ่านห้องวายชนก่อน ก็คือบอสตัวที่หนึ่ง เบอร์ห้าเบอร์หกต้องผ่านโรงเก็บของตะวันตก ก็คือบอสที่สองบอสตัวหอก เบอร์เจ็ดกับแปดต้องผ่านโรงโรงเก็บของตะวันตก ก็คือบอสแมงป่อง ดังนั้นถ้าคุณคิดอยากจะมีแทชอนแปดแผ่น ขั้นต่ำสุดเลย คุณควรจะต้องหาปาร์ตี้ไปลงและผ่านบอสตัวที่สามให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปาร์ตี้แทชอนจัดว่ายังหายากอยู่ แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่มีทางนะครับ คือคุณจะลงดันไหน คุณต้องมีตัวละครที่สมศักดิ์ศรีที่จะลงดันนั้นได้ ไม่ใช่แค่ตัวละครฝีมือคุณต้องถึงด้วย เว้นแต่ว่าคุณจ้างเขาลงก็โอเค แล้วแต่
산에 서 얻은 보물일 텐 데 헐값에 팔아서 되겠 습니 까?
สุดท้าย โซชิล ซาฮวาพระพันปี
최 고의 물건 으로 엄선에 서 가져왔으 니
เช่นกันครับโซชิลระดับนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองแลกฟรี
충 분히 고민 하고 교환해 가시죠.
เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าต้องผ่านบอสที่หนึ่งก่อน เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดต้องผ่านบอสที่สองนะครับ อันนี้เป็นปาร์ตี้เป็นเป็น dungeon ที่ยัง
마음에 드십니까?
ยังหาปาร์ตี้ได้ยากอยู่นะครับ ยกเว้นจ้างเขาลง <laughs> อ่าอ่ะต่อไปทำไมทำไมพวกเราถึงพวกพวกผู้เล่นระดับสูงๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าโซชิลไม่ดีก็ไม่เปลี่ยนเลย รอเปลี่ยนทีเดียวแปดแผ่นเพราะอะไร เพราะว่าโซชิลของเราเนี่ยเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันสามารถยัดลูกแก้วได้ โดยที่หนึ่งถึงสี่ยัดลูกแก้วดาวพุธห้าถึงแปดยัดลูกแก้วดาวพฤหัส ลูกแก้วดาวพุธพลังโจมตีกับป้องกัน ลูกแก้วดาวพฤหัสพลังโจมตีกับพลังชีวิต การจะทำลูกแก้วขั้นสี่กับขั้นห้าขึ้นไป มันเปลืองทรัพยากรเยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนโซชิลคุณก็ต้องเปลี่ยนลูกแก้ว เพราะลูกแก้วมันไม่ตาม ลูกแก้วมันติดโซชิลอันนั้นไป ถ้าคุณใช้โซชิลกระจอกกระจอกเบื้องต้นเนี่ย ดาบดารกะ ฟ้าแลบ อีกา เออไม่กระจอกแล้วกันสีส้มอะถ้าคุณใช้โซชิลเต่าอีกาพวกเนี้ยสองอันนี้นะ อย่าตีลูกแก้วเกินขั้นสามใช้ขั้นสองพอ ถ้าถ้าใช้จูเลีย ขั้นสามโอเค ยอมได้ ถ้าใช้แทชอนกับพระพันปีซาฮวาเนี่ย ตีลูกแก้วขั้นสี่ขั้นห้าได้เลย ถ้าเป็นซาฮวาคุณอยากตีขั้นหกเจ็ดแปดตามสบาย ถ้าคุณไหวทำได้ ผมนี่ขั้นห้าก็เหงื่อแตกแล้วนะ ดังนั้นด้วยความที่เราต้องการให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วยการยัดลูกแก้วยัดลูกแก้วนะครับ แล้วมันเปลือง ดังนั้น ช่วงช่วงเปลี่ยนผ่าน Soulshield บ่อยๆเนี่ย เราเราจะใช้ลูกแก้วขั้นต่ำๆ พอ Soulshield ที่จะติดตัวเราไปนานหลายๆเดือนอ่ะเราจะใช้ขั้นสี่ขั้นห้าผมเชื่อว่าแทชอนนะครับยังอยู่คุณได้อีกนาน ส่วนพระพันปีไม่ต้องสืบนะครับนานสุดๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการยัด option การยัด option คุณเห็นไหมว่ามันจะมีสีเขียวอยู่ บาง Soulshield ผมก็สาม option พลังชีวิตไม่ต้องพลังชีวิตอย่าไปนับเลยอะเอาไปสอง option แล้วกัน Soulshield บางตัวผมจะสาม option นะครับมันตีเสริมได้เรื่องนี้ผมคิดว่าทุกคนรู้ แต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่อง option เอ่อ Soulshield แต่ละ Soulshield มันรับ option maximum ได้ไม่เท่ากัน แต่ละเบอร์ก็ไม่เท่ากันด้วย นะครับยิ่งยิ่ง Soulshield ระดับสูงยิ่งรับ maximum option ได้ไม่ไม่เหมือนกันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างซาฮวาเนี่ย ตอนอ่าเบอร์หนึ่งอ่ะสี่หกห้าคือสูงสุด นะครับเบอร์สองก็สี่แปดเจ็ดเบอร์สามห้าศูนย์เก้าเบอร์สี่ห้าสามสองเบอร์ห้า หกเจ็ดหกนะครับพอเบอร์หกเนี่ยห้าเก้าห้าไม่สุดแล้ว เบอร์เจ็ดห้าเก้าห้าไม่สุดเบอร์แปดห้าเก้าห้าก็ไม่สุด ถ้าคุณพบปัญหาแบบนี้กับ Soulshield คุณเนี่ย คุณต้องตีให้สุดให้ได้นะครับอย่าง อย่าง Soulshield ซาฮวาเนี่ย ผมใช้ option เสริมจาก Soulshield แทชอนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้บางคนอาจจะงง อ่าผมคิดว่าน่าจะเริ่มมีตั้งแต่ อีกาแล้วมั้งครับผมดูก่อน เอ่อเดี๋ยวนะตัวแรก เดี๋ยวมาดูอันนี้แล้วกันนะครับ มามาดูของจูเลียอันนี้ดูเป็นไกด์ผมคิดว่าคุณคุณจะต้องเข้าใจ อย่างแน่นอนเนี่ย ในในการที่คุณมาดูตัวแรกของนะครับมันจะเป็นคุณจะเห็นว่าโอเคตรงนี้เป็น Soulshield ส่วนตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมี Soulshield กันคนลุ้นพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันจะเป็น Soulshield ยัด op นะอันนี้เป็นยัด op ที่ใช้ระดับเกรดเกรดของคุณลุ้น Soulshield ยัด op เกรดคุณลุ้นใช้อะไรใช้ชิ้นไม้ผสมยอดเยี่ยมสีม่วงตรงเนี้ยใช้เหรียญเหรียญฮอร์โมนแรกมา ควบคู่กับปีกวายุทมินห้าอันเพื่อแลก Soulshield พวกนี้ Soulshield พวกเนี้ย
문파원이 접속했습 니다.
จะจะค่าอะไรก็ตาม maximum จะเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถ้าอยากได้สูงกว่านี้ก็ต้องวิ่งมาดูที่แทชอน Soulshield แทชอนเนี่ย ตัวยัด op พวกนี้ maximum อยู่ที่ห้าเก้าห้า ถ้าเป็นซาฮวา
고 생해서 얻은 보물일 텐 데 헐 값에 팔 아서 야 되겠 습 니까?
ค่า maximum จะอยู่ที่หกเจ็ดเก้าเอ้ยหกเก้าเจ็ด
마음에 드 십니까?
ดังนั้น ถ้าถ้า Soulshield ผมเบอร์แปดเจ็ดหกมันมันตีแล้วไม่ได้ maximum แสดงว่าเบอร์หกเจ็ดแปดเนี่ยมันจะต้องใช้ option ของซาฮวานะครับเช่นกันถ้าคุณใช้เต่า แล้ว คุณ ถ้าถ้าคุณใช้อ่าอีกาผมเชื่อว่า อีกายัดเต็มได้ด้วยตัวมันเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ คุณลุ้นเนี่ย โซชิลอ่าจูเลียนะครับเบอร์หนึ่งถึงห้าน่าจะใช้โซชิลออฟของกามาตีได้แต่หก เจ็ด แปดน่าจะต้องไปใช้ออฟคุณลุ้นที่ให้ดูเมื่อกี้มาตีนะครับจะเป็นอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับน่าจะครอบคลุมนะคิดว่าทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็ น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอ่อยังไงก็ลองดู นะเกมนี้เกมนี้สนุกนะครับไม่งั้นผมไม่เล่นมาตลอดสามปีหรอกยังไม่เคยเลิกเลยเนี่ย อ่ะขอบคุณมากที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ